เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะผมก็มีเกมใหม่มาฝากท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับซึ่งเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าตำนานมังกรหยก M นั่นเองนะครับแหมเพื่อนๆหลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีนะครับโดยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเกมถูกลิขสิทธิ์แบบ 100% เลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ผลงานของกิมยงเนี่ยทั้ง 3 ภาคเลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นภาคก๊วยเจ๋งยอดวีรบุรุษนะครับหรือว่าจะเป็นเอี้ยก้วยเจ้าอินทรีนะฮะรวมไปถึงนะครับภาคดาบมังกรหยกเนี่ยก็มาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดเจ้าเกมตัวนี้มาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยผมก็ได้เอาลิงก์ดาวน์โหลดแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะทีนี้นะครับผมว่าเรามาดูภายในตัวเกมกันดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับโดยเจ้าฉากเกมด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็คือหน้าหลักของทางตัวเกมนะครับซึ่งเขาก็จะรวบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับทั้งสายเติมเงินแล้วก็สายฟรีเนี่ยก็จะรวบรวมไว้อยู่ที่ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ระบบการเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon นะครับเป็นฝึกฝนนะฮะหรือก็คือ dungeon รายวันนั่นแหละรวมไปถึงนะครับมีท้าดวลมีโรงเตี๊ยมมีตลาดนะครับสำนักคุ้มภัยก็มีนะฮะระบบประมูลพวก rare item หายากเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะครับและนอกจากนี้นะฮะเรื่องของระบบการอัปเกรดต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่ด้านล่างด้วยนี่มีอัปเกรดตัวละครหลักนะฮะมีใส่อุปกรณ์นะครับมี craft ของกันด้วยและนอกจากนี้นะฮะทางเกมตัวนี้เนี่ยเขายังมีเรื่องของระบบที่ดินนะฮะที่เราเนี่ยสามารถอัปเกรดที่ดินของเรานะครับเพื่อที่จะหาทรัพยากรต่างๆเนี่ยไปสร้างของไปอัปเกรดของได้ด้วยนะครับและที่เด็ดกว่านั้นท่านผู้ชมเกมตัวนี้นะฮะเขามีระบบกิลนะครับให้เราเนี่ยเข้าร่วมกิลเพื่อไปทำสงครามกับเมืองอื่นหรือว่ากิลอื่นนั่นเองนี่โอ้บอกเลยอย่างเฟี้ยวนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละเมนูเลยดีกว่านะครับว่าเมนูไหนเขามีอะไรพิเศษพิเศษแจ่มๆแล้วก็เล่นกันยังไงบ้างนะครับซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะฮะว่าบางเมนูเนี่ยผมอาจจะไม่สามารถรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูได้นะครับเพราะว่าเลเวลผมเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงนั่นเองแต่เอาเป็นว่าผมจะบอกคร่าวๆให้ก็แล้วกันนะครับโดยเริ่มต้นท่านผู้ชมนี่เรามาเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องของสายฟรีแล้วก็สายเปย์นั่นเองนะครับกิจกรรมการเติมเงินแล้วก็การเล่น login ต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าเกมเปิดใหม่แบบนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากิจกรรมแจกของรางวัลต่างๆเนี่ยโคตรเยอะเลยนะผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดแฟชั่นระดับตำนานนะครับนี่โอ้โหแจกเงิน cash ด้วยซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะฮะเพียงแค่เรามีตัวละครระดับที่เขากำหนดนะฮะอย่างอันนี้เนี่ยเป็นพวกตัวละครระดับสีส้มนะครับและเราเนี่ยก็เอามาอัปเกรดเพิ่มดาวนะครับนี่ก็ได้รับของกันไปนะครับมีตัวละครหลายระดับเลยท่านผู้ชม และนอกจากอัปเกรดเพิ่มดาวและได้เงิน cash แล้วเนี่ยเขายังมีของรางวัลที่ด้านล่างด้วยนะครับก็จะมีทั้งเงิน cash เพิ่มให้อีกนะครับแล้วก็ยังมีตั๋วสุ่มกาชาด้วยนะครับแล้วก็รางวัลใหญ่สุดของเขาเนี่ยก็คือ skin ระดับเทพนั่นเองท่านผู้ชมโอ้ยซึ่ง skin ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นระดับตำนานเลยนะฮะนี่โอ้โหดูรูปแบบ เวลาไล่ skill เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยให้สวยขึ้นนะครับและนอกจากนี้เนี่ยท่านผู้ชมระบบ skin ของเกมนี้นะครับเขาก็จะมีบวก stat ต่างๆให้กับเราด้วยนะครับนี่บวกทั้งเป็นหน่วยด้วยเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากๆท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ปิดไปก่อนนะครับและนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีเรื่องของการเติมเงินครั้งแรกนี่ท่านผู้ชมอันนี้บอกเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเลยนะแค่เติมขั้นแรกเนี่ยอันนี้60ตำลึงนะฮะก็ผมไปดูมาแล้วล่ะประมาณ30 บาทนะครับเราก็สามารถได้รับตัวละครพิเศษไปได้แล้วนะฮะซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเรื่องมังกรหยกเนี่ยตัวหลักของเขาเลยเนี่ยมี2ตัวนะครับนั่นก็คืออึ้งยงแล้วก็ก๊วยเจ๋งนั่นเองท่านผู้ชมและตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับเขาก็มีกิจกรรมเติมเงินนะฮะแค่30 บาทเนี่ยเราก็ได้รับอึ้งยงไปเลย1ตัวนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวละครก๊วยเจ๋งมาคู่กันด้วยเนี่ยนี่เราก็มีนะฮะเติมเงินนี่อันสุดท้ายเลยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะประมาณพันกว่าบาทนะครับ 1,500 1,600ไม่เกินนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้ของสายเปย์กันละกันนะครับและนอกจากนี้นะฮะยังมีสวัสดิการต่างๆนะครับการ login รายวันนะฮะหรือจะเป็นกิจกรรมฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเติมเงินเลยนะฮะเพียงแค่ท่านผู้ชมเนี่ยทำการร่วมสนุกกับกิจกรรมของเขานะครับก็จะมีทั้งแบบรายวันนะฮะนี่เห็นไหมเขาก็จะมีบอกนะครับว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับอันนี้กวาดล้าง dungeon นะครับอันนี้ผ่าน dungeon โอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้และเราก็จะได้ของรางวัลไปตามวันเลยนะครับนี่ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่7นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังมีของรางวัลพิเศษนะครับเรื่องของการสะสมแต้มอยู่ที่ด้านบนด้วยนี่โอ้โหได้ตัวละครพิเศษท่านผู้ชมเสี่ยวเจี้ยวนะครับอ่ะเอาเป็นว่าอย่าลืมเข้ามารับของรางวัลแล้วก็ทำกิจกรรมกันด้วยก็แล้วกันนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่นี้นะมีเรื่องของการได้จอมยุทธต่างๆนะครับนี่สุ่มกาชาได้ตัวละครมาก็รับของกันไปอีกแล้วท่านผู้ชม บอกเลยโคตรเยอะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของระบบการเล่นเกมกันก่อนเลยดีกว่านี่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะว่าเขาจะมีเรื่องของ dungeon นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการเล่นผ่านฉากเนื้อเรื่องต่างๆของนิยายมังกรหยกนั่นเองนะครับนี่อย่างเช่นอันนี้นะครับผมมาถึงบทที่19จัดไปครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราสู้ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับนี่เช่นนี้นี่เราก็กดเดินมานะครับเสร็จแล้วก็จัดทีม <laughs> ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเป็นเกมแนว turn-based นะครับตัวละครเนี่ยก็จะเยอะอยู่แล้วนะครับก็ให้เราเลือกมา5ตัวละครนะครับโดยเราเนี่ยจะเลือกวางทีละตัวก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมลองเอาออกก่อนจะเอาตัวนี้ใส่เนี่ยแล้วก็ขยับลากได้ท่านผู้ชมจะเอาวางตำแหน่งไหนของทีมนะครับหรือว่าเราจะให้เขาจัดแบบ auto เลยก็ได้นะครับที่ด้านล่างเลยจัดทั้งหมดอันนี้ตัวเกมเขาจะคำนวณให้เราแล้วนะครับแล้วก็จัดให้เราแบบทีเดียวได้เลยท่านผู้ชมกดตกลงไปปึ๋งและตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาถึงฉากต่อสู้แล้วนะครับนี่เห็นไหมตัวเกมมีแบบเพิ่มความเร็วด้วยนะฮะ speed ในการเล่นโอ้โหได้3เท่าเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีระบบ auto skill ให้กับเราด้วยนะครับหรือว่าใครจะเล่นมือก็ได้นะผู้ชมนี่มีปล่อย skill ด้วยบอกเลยว่าอลังการสุดๆนะฮะแต่ละ skill นี่ชื่อถอดมาจากนิยายเลยนะครับและนอกจากนี้นะฮะทางตัวเกมเนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องของระบบการแพ้ทางชนะทางกันด้วยนะครับเอาล่ะทีนี้ออกมาลุยกันต่อนะฮะโอ้โห ท่านผู้ชมบอกเลยว่าเป็นฉากต่อสู้ที่ไม่น่าเบื่อนะครับดูกันเพลินๆและนอกจากนี้นะฮะพอเราปล่อยสู้กันไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยท่านผู้ชมบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อนะครับโอ้โหเมื่อไหร่มันจะสู้กันเสร็จสักทีวะเนี่ยทำไมมันนานอย่างนี้ทั้งตัวเกมเนี่ยเขาเพิ่มระบบเข้ามาด้วยนะฮะก็คือเวลาสู้ไปสัก 2-3 turn เนี่ยเขาก็จะมีระบบข้ามที่ด้านบนนะครับนี่ตัวนี้ปึ๋งกดจบได้ทันทีเลยนะฮะอันนี้แพ้เฉยรู้สึกว่าผมเนี่ยต้องไปอัปเกรดตัวละครในทีมเพิ่มนะฮะโอ้โหปรากฏว่าสู้ไม่ได้ท่านผู้ชมโอ้ถึงก็เขินเลยนะฮะงานนี้แม่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครกันดีกว่าโดยเรื่องการอัปเกรดตัวละครนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ด้านล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าจอมยุทธนี่เสร็จแล้วนี่ก็คือหน้าต่างตัวละครนะครับทั้งหมดที่เรามีนะโอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากแล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้ก็มีนะครับทีนี้เราจะอัปเกรดเลยดีไหมท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวผมว่าเราไปสุ่มตัวละครก่อนดีกว่าเผื่อได้ตัวเทพๆมานะครับแล้วเราค่อยมาอัปเกรดจัดทีมใหม่แบบทีเดียวไปเลยจัดไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะฮะไปสุ่มตัวละครนะครับโดยให้เราเนี่ยทำการนะครับเลื่อนนี่หน้าจอนะครับมาตรงคำว่าโรงเตี๊ยมจัดไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังมีตัวละคร2ตัวเป็น NPC นะครับโดยตัวแรกนะฮะรับสมัครขั้นสูงอันนี้คือสุ่มเป็นตัวละครเลยนะครับส่วนอีกอันเนี่ยเป็นรับสมัครทั่วไปนะฮะซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นสมุดเพิ่ม EXP นะครับรวมไปถึงนะฮะก็จะมีชิ้นส่วนด้วยอันนี้เดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูละกันก่อนอื่นนี่เราจัดตัวละครก่อนเลยนะครับโดยในการสุ่มตัวละครของเกมนี้เนี่ยเขามีกำหนดไว้ด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นการการันตีก็แล้วกันนะครับซึ่งถ้าเราสุ่มจนครบ60ครั้งเนี่ยเขาจะให้ตัวละครระดับเทพนิยายกับเรามา1ตัวเลยนะฮะแต่ว่าจะได้ตัวไหนเนี่ยมันสุ่มอีกทีนึงนะและตอนนี้นะฮะผมเหลือสุ่มอีกแค่29 ครั้งเนี่ยผมก็จะครบแล้วนะครับและนอกจากนี้นะฮะเขายังมีที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมของผมเหลือ20 ครั้งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องสุ่มทั้งหมด50 ครั้งนะครับเขาจะมีให้เราเนี่ยกดเลือกได้ด้วยนี่ว่าอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับคล้ายๆกับว่าเป็นการเพิ่มอัตราในการได้รับนะครับก็ประมาณนั้นอ่ะเอาเป็นว่าเรามาจัดกันเลยทีละ10 ครั้งนะผู้ชมจัดไปครับผมตึ้มนี่ตัวสีทองจงมาฮะแล้วก็ได้ตัวโอ้โหเดี๋ยวกดค้างอุ้ยสีทองมาแล้วหนึ่งโอ้โหตัวระดับตำนานท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่ามันไม่ใช่ตัวระดับเทพนิยายนะครับคือต้องบอกก่อนนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยตัวระดับที่สูงสุดคือเทพนิยายนะครับแล้วก็ลองมาเนี่ยคือระดับตำนานแต่ว่ามันดันเป็นตัวสีทองเหมือนกันทั้งคู่เลยท่านผู้ชมฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสุ่มได้สีทองทองแบบนี้มานะฮะเราก็ต้องดูที่ระดับมันด้วยนะครับว่าเป็นระดับตำนานหรือว่าเทพนิยายนะครับแหมอันนี้ระดับตำนานอ่ะเอามาก่อนกดข้ามไปเลยครับผมอุ้ยสีทองมาอีกหนึ่งนะผู้ชมบึบโอ้โหตำนานอีกแล้วนะฮะแหม่สุ่มคราวนี้มาสีทอง2ตัวเลยโดยเจ้าตัวสีทองตัวที่2ของผมเนี่ยผมได้มาแล้วนะฮะพอเราได้ซ้ำเนี่ยเห็นไหมด้านล่างเขาจะแปลงเป็นเศษมาให้เรา100เศษนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมาทำการอัพดาวนั่นเองนะผู้ชมอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมอยากสุ่มต่อแต่เหรียญหมดนะฮะเราใช้ทองซื้อได้ซึ่งผมบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าตอนนี้ผมมีเงินแคชอยู่ 1,600 กว่าเม็ดนะครับและผมยังไม่ได้เติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวด้วยนะบอกเลยว่าเกมแจกเยอะมากนี่เดี๋ยวนะจัดอันนี้8ใช่ปะบวก10เป็น18 5,000อู้ยไม่พอท่านผู้ชมอ่ะอีก10ทีพอแล้วกันจัดไปครับผมอีก10ทีนะฮะแล้วก็กดข้ามไปเลยนี่ข้ามมาอันนี้อ๋อได้ตัวใหม่นี้ได้ตัวใหม่ยังไม่ได้อุ้ยสีทองมาอีกแล้วบึบตัวระดับมหากาฬนะผู้ชมโอ้ยระดับสูงสุดในเกมแต่ตัวนี้ผมมีแล้วนะฮะก็เลยได้เป็นชิ้นส่วนมา100เศษนะครับแม่เสียดายได้ตัวซ้ำอีกแล้วแล้วก็จัดไปเลยโอ้โหท่านผู้ชมรอบนี้เนี่ยตัวระดับสีทองมาตัวเดียวเองนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยประมาณนี้และทีนี้นะฮะเรามาดูแบบทั่วไปบ้างนี่จับฟรี1ครั้งนะครับจัดไปครับผมบึบนี่โอ้โหได้เศษชิ้นส่วนนะฮะแล้วก็คัมภีร์อัปเกรดเลเวลตัวละครนั่นเองนะครับอ่ะพอก่อนนะผู้ชมทีนี้ออกมาก่อนนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องมาอัปเกรดตัวละครของเราแล้วนะครับนี่ระดับตำนานก่อนเลยที่ได้ตัวซ้ำมาเมื่อกี้นะฮะเพิ่มดาวอัปเกรดมันก่อนอัพเลเวลก่อนเลยนี่ปึ๋งเสร็จแล้วนะครับก็กดอัพดาวบึบเข้าไปชิ้นส่วนครบนะครับเขาก็จะบอกด้วยว่าค่า stat เพิ่มเท่าไหร่นะครับก็จัดไปครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะและนอกจากการอัพเลเวลไปแล้วนะครับเราก็ยังสามารถมาอัปเกรด skill ได้ด้วยนี่และที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะฮะว่ามันมีบาง skill ที่ยังไม่เปิดให้ใช้นะครับซึ่งเขาก็จะมีบอกนะครับว่าต้องเป็นระดับสีฟ้าบวก2สีม่วงบวก2ถึงจะเปิดนะครับซึ่งไอการทำเป็นสีฟ้าหรือว่าสีม่วงพวกนี้เนี่ยก็ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับฝึกฝนตัวนี้แล้วก็ให้เราทำการอัปเกรดตัวละครไปที่หน้านี้เลยนะครับมันก็จะเลื่อนระดับสีของตัวละครนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีติดเรื่องของเลเวลด้วยนะฮะซึ่งผมต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าเลเวลตัวละครเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้เต็มที่เนี่ยไม่เกินเลเวลหลักของ ID นะฮะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผม ID เลเวล32นะครับตัวละครผมทุกตัวก็อัพได้แค่เลเวล32นั่นเองนะผู้ชมและนอกจากนี้นะครับเขายังมีเรื่องของพันธนาการนะครับหรือคือสายสัมพันธ์ตัวละครนั่นเองนะครับก็คือถ้าเรามีตัวละครครบอย่างที่เขากำหนดเนี่ยเราสามารถที่ได้รับค่า stat พิเศษเพิ่มได้ด้วยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่ามีแต่ได้กับได้นะครับงานนี้ใครมีตัวละครเยอะเนี่ยบอกเลยได้เปรียบจัดท่านผู้ชมและนอกจากหน้านี้เนี่ยเราจะสามารถเข้ามาอัปเกรดตัวละครได้แล้วนะครับเขายังมีการอัปเกรดเลเวลโดยรวมนะครับตัวนี้เลยอัปเกรดด้านล่างนะครับกดซิปึ๊บโอ้โหท่านผู้ชมค่า stat เพิ่มทุกตัวเลยนะฮะแล้วก็กดอีกทีบึบโอ้โห ซึ่งการอัปเกรดตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่ได้นะฮะมันได้ทั้ง ID เลยนะครับและวิธีการที่เราจะอัพเลเวลได้เนี่ยก็คือเราต้องมีตัวละครเยอะๆนะครับแล้วเราก็เอาตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมาทำการอัปเกรดนะครับค่าเลเวลตรงหลอดด้านล่างเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มให้กับเรานั่นเองนะผู้ชมนี่แล้วก็มีเรื่องของม้วนสมุดภาพด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยระบบก็จะเหมือนกันเลยนะครับเพียงแค่เรามีตัวละครเยอะๆเนี่ยเห็นไหมเราก็เอาตัวละครใส่ไปว่านี่ฉันได้แล้วนะตัวละครตัวนี้นะครับเอาเข้ามาในสมุดภาพนะครับเราก็จะได้ status พิเศษนะครับเพิ่มเข้ามา แล้วยิ่งตัวละครที่เรามาใส่ในสมุดภาพเนี่ยเราไปอัปเกรดเพิ่มดาวมันนะครับค่า stat เราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะผู้ชมโอ้โหเป็นยังไงแค่นี้ก็น่าเล่นแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้ต่อมานะครับเรามาดูเมนูต่อไปกันดีกว่านะครับก็คือนอกจาก dungeon เนี่ยการเล่นตามเนื้อเรื่องทั่วไปแล้วนะครับเขายังมีเรื่องการฝึกฝนด้วยหรือก็คือเป็นภารกิจกิจกรรมต่างๆรายวันนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมบางอันยังไม่เปิดเนี่ยเขาจะมีบอกเลเวลนะครับ42 48 60นะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยเขาจะมีบอกของรางวัลที่ด้านล่างด้วยนะครับนี่เห็นไหมเขาจะมีบอกว่าอันไหนลงแล้วได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับหรือว่าเรากดเข้าไปดูได้เลยเขาก็จะมีแจ้งนะครับเป็นรูปภาพบอกเลยนะครับว่าลงอันไหนเราจะได้ของรางวัลอะไรนะครับต่อมานะฮะก็คือเรื่องของการท้าดวลหรือว่าการ PVP นั่นเองนะผู้ชมซึ่งผมบอกเลยว่าเกมนี้ระบบ PVP โคตรเยอะ นี่เวทีประลองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลงให้ดูสักอันหนึ่งนะครับลองสู้กับตัวนี้จัดไปครับผมแล้วเกมนี้เนี่ยผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะว่าเวลาเรา PVP แล้วชนะเนี่ยเราได้เป็นเงิน cash ด้วยนะนี่จัดไปเดี๋ยวต้องสู้ให้ดูนะฮะให้เห็นกับตาไปเลยแล้วทีนี้เนี่ยตัวละครของเรานะครับมันก็จะลุยแบบอัตโนมัติเลยนะฮะเราไม่สามารถมานั่งกด skill เองได้นะเขาจะเป็นแบบ auto ไปเลยนะครับนี่คูณ3เร่งความเร็วไปนะครับแล้วก็เรากดข้ามได้เหมือนเดิมนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมชนะปุ๊บเนี่ยได้ตำลึงทองนะฮะหรือว่าเงิน cash เพิ่มไปเลยนะครับและนอกจากนี้นะฮะเขายังมี PVP ตัวอื่นอีกเพียบเลยท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรอภิมหาเยอะเลยนะครับอ่ะทีนี้นอกจากระบบ PVP ที่มันเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยเขายังมีโรงเตี๊ยมอันนี้ผมพาไปดูแล้วนะครับก็คือสุ่มกาชานั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องของระบบตลาดนะครับแต่ว่าตลาดอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเอาเงินในเกมมาซื้อของนะครับมีการเอาเหรียญ PVP นะครับหรือว่าเหรียญกิจกรรมต่างๆเนี่ยมาแลกของซื้อของนั่นเองนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นตลาดประมูลสินค้าแข่งกันระหว่างผู้เล่นด้วยกันนะครับถ้าใครชนะประมูลได้ไปเนี่ยก็จะได้เป็นพวก rare item เจ๋งๆไปครอบครองกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมเปิดเลเวล35นะครับโอ้โหเลเวลไม่ถึงเสียดายมากว่าจะเปิดให้ดูซะหน่อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของสำนักคุ้มภัยด้วยนะฮะอันนี้เปิดเลเวล <laughs> เปิดเลเวล65โอ้โหต้องเล่นกันยาวเลยกว่าจะเปิดนะอ่ะเอาเป็นว่านะครับระบบคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูด้านล่างนะครับเรื่องของการอัปเกรดนะครับการสร้างเมืองกันบ้างดีกว่าโดยเรื่องของตัวเอกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับคือต้องเล่นไปสักพักหนึ่งมันถึงจะเปิดระบบนี้มาให้นะครับซึ่งเราสามารถอัปเกรดตัวละครของเราได้ด้วยนะฮะโดยทุกอย่างที่เราอัปเกรดในเรื่องของตัวเอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดตัวละครนะครับสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะไปเพิ่มค่า stat ให้กับตัวละครทุกตัวใน ID ของเรานะครับและอุปกรณ์สวมใส่เหล่านี้นะฮะหาได้จากไหนนะครับก็คือเราต้อง craft นี่แหละเห็นไหมมันสร้างนะครับใช้หิน 1,000 ในการสร้างแล้วก็พอใส่แล้วเราจะได้ค่าอะไรเพิ่มบ้างนะครับก็จัดไปเลยครับผมนี่แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวนะต้องใช้หินโอ้ หินไม่พอนะครับนี่อันนี้เป็นเมืองนะฮะที่ผมพามาดูตอนแรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดรับของก่อนบึบโอ้โหได้หินมา1,900นี่เห็นไหมฟาร์มมาไว้นะฮะเปิดฟาร์มมาไว้ได้หินมาเพียบเลยแล้วก็นี่กดสร้างไปเรียบร้อยท่านผู้ชมแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะฮะก็มีเรื่องของชื่อเสียงด้วยนะครับฉายาต่างๆนะครับก็เพิ่มค่า stat ให้ทั้ง ID เลยเหมือนกันนะครับนี่ออกมาก่อนทีนี้ต่อมานะครับเรื่องของที่ดินนะผู้ชมที่ดินเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเกมสร้างเมืองย่อยๆเลยนะครับโดยเราเนี่ยสามารถขยายที่ดินต่างๆได้นะครับนี่แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนี่เราสร้างอะไรไปเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเลเวลมันได้นะครับหรือถอนได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดรวมเลยก็แล้วกันปึ้งนี่อัพทีเดียวหมดเลยนะฮะคือผมขี้เกียจมานั่งกดทีละอันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเมืองมันจะใหญ่ขึ้นนะผู้ชมเรากดทีเดียวที่ข้างจอเนี่ยให้มันคำนวณแล้วก็ทำให้เราแบบ auto เลยก็ได้นะครับหรือว่าแบบที่ผมทำให้ดูตอนแรกนะครับเวลาเราจะกดรับทรัพยากรเนี่ยเราไม่ต้องมาจิ้มทีละอันก็ได้นะครับเรากดครั้งเดียวบึบมันก็จะขึ้นให้เราด้วยเหมือนกันนะครับและนอกจากนี้นะฮะเมืองของเราเนี่ยนอกจากจะฟาร์มทรัพยากรต่างๆแล้วนะครับเขายังมีระบบพิเศษด้วยนี่เอาตัวละครของเรานะครับปล่อยลงไปฟาร์มหาของนะครับไม่ว่าเราจะ on เกมหรือไม่ on เกมเนี่ยแค่เราปล่อยตัวละครทิ้งลงไปในนี้นะครับเราก็สามารถได้รับของรางวัลนะครับก็คือเป็นหนังสืออัปเกรดเลเวลตัวละครนั่นเองนะผู้ชมนี่ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระบบกิลด์นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมากท่านผู้ชมเราสามารถที่จะสร้างกิลด์ก็ได้นะครับไปร่วมกับกิลด์อื่นก็ได้นะครับมี dungeon guild ด้วยโอ้ยแต่ว่า dungeon guild เนี่ยเขาจะเปิดตอนเลเวล55เลยนะครับนี่แล้วก็มีร้านค้ากิลด์ด้วยนะครับและนอกจากนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะครับเขาก็จะมีเรื่องของยุทธภพนะครับเป็นการต่อสู้กันระหว่างกิลด์ท่านผู้ชมยกพวกไปตีชาวบ้านเขานะครับนี่โอ้โหสู้กันนัวไปหมดเลยอันนี้เนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเรารู้กันไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้ก็แล้วกันนะครับต่อมานะฮะก็จะเป็นเรื่องของระบบ quest รายวันต่างๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่มีเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมโดยเจ้า quest รายวันเหล่านี้เนี่ยก็จะให้เป็นของกับเรามานะครับซึ่งบอกเลยว่าของดีด้วยนะนี่กดรับก่อนจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตรับแป๊บหนึ่งโอเครับเสร็จหมดแล้วนะครับทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตที่ด้านล่างนะฮะก็คือการทำ quest เนี่ยเราจะสะสมแต้มนะครับแต้ม active และเจ้าแต้ม active เหล่านี้นะฮะเราก็สามารถเอามากดรับของได้นี่เงินในเกมนะฮะป้ายสุ่มกาชาระดับสูงด้วยโอ้ยได้แบบรายวันเลยนะนี่อีก2นะฮะเป็น3ใบแล้วนะท่านผู้ชมและนอกจากนี้นะฮะรางวัลสูงสุดเลยเนี่ยก็คือเงิน cash นะครับ300ตำลึง oh my god อันนี้คือได้ทุกวันเลยนะผมบอกไว้ก่อนและนอกจากนี้เนี่ยทางตัวเกมนะครับเขาก็ยังมีมินิเกมมาให้เราเล่นแก้เบื่อด้วยนะครับนี่มาที่ด้านริมสุดของ map นะครับมาที่เจ้าลุงแก่นะฮะที่ยืนพายเรืออยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมจิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็นี่กดข้าจะช่วยเจ้าเองนะครับปึ๋งเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นกับมินิเกมของเขานะครับก็คือเรื่องของเกมตกปลานั่นเองนี่วิธีการเล่นก็แสนง่ายเลยท่านผู้ชมเพียงแค่เรานะครับกดจิ้มไปนะฮะนี่เริ่มเล่นเหวี่ยงเบ็ดไปนะครับแล้วก็ให้คันเบ็ดเนี่ยไอตัวเบ็ดนะครับกับตัวปลามาชนกัน ตกโอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมไหนดูซิโอ้ยได้เป็นเงิน cash มาอีกแล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวขออีกทีนึงนะครับนี่ไล่มาตกไปเลยโอ้ยไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ปึ๋งเรียบร้อยท่านผู้ชมได้เงิน cash มาอีกแล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าอย่างง่ายนะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเกือบลืมไปเลยตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจพิเศษด้วยนะครับนี่เห็นไหมมันจะอยู่ด้านข้างจอตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดเข้ามาปึ๋งนี่โอ้โหเป็นแพ็คลดราคาสุดคุ้มนะฮะเผื่อใครที่เป็นสายเปย์แล้วสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาจัดตรงนี้กันได้นะครับราคาก็มีแพงบ้างถูกบ้างนะครับซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มทุกอันแน่นอนท่านผู้ชมแหมอันนี้เผื่อใครสนใจนะครับทีนี้ก่อนจากกันไปนะครับเหลืออีกเมนูหนึ่งเกือบลืมไปเลยนะครับอยู่ที่ด้านข้างนี่เห็นไหมคำว่าเพิ่มเติมนะครับมันซ่อนอยู่นะครับกดขึ้นมาปึ๋งปรากฏว่าพอเปิดมาเนี่ยเมนูขึ้นมาอีกบานเลยท่านผู้ชมซึ่งเมนูเหล่านี้นะฮะส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรับของฟรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่างเปานะครับเป็นเปิดฟังก์ชันใหม่นี่เปิดฟังก์ชันใหม่เนี่ยก็คือเวลาเราเล่นไปจนเลเวลมันถึงระดับหนึ่งนะครับมันเปิดเมนูในตัวเกมใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเราสามารถมารับของฟรีตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่บอกเลยว่าทุกอย่างที่เราเล่นในเกมนี้นะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเขาก็แจกของเราหมดเลยท่านผู้ชมนี่อันนี้นะฮะเป็นเรื่องของการสุ่มกาชาได้ตัวละครใหม่ๆมานะครับก็ได้อะไรเอ่ยกล่องสมบัติโอ้ยได้เงิน cash อะไรวะนี่แค่เปิดกาชาได้ตัวละครนะฮะแล้วก็นี่รับเงิน cash กันไปสวยๆครับผมได้ตัวละครเยอะเนี่ยก็รับเงิน cash กันเยอะหน่อยนะฮะแม่ตั๋วสุ่มกาชาก็ฟรีนะครับสุ่มได้ก็มารับเงิน cash เบิ้ลเข้าไปอีกท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการรีวิวเกมมาใหม่นะฮะที่มีชื่อว่าตำนานมังกรหยก M นั่นเองนะครับและเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม